โอเคครับวันนี้เรามาอยู่กับอาร์มเที่ยวชิมเช่นเคยนะครับ แล้วก็ยังอยู่ในช่วงหลอนกับอาร์มนะครับ ก็วันนี้ก็เป็น วันเอ๊ะมันไม่ใช่วันที่ดีนะ เพราะว่ามีคนติดโควิดตั้งเยอะนะฮะ เอ่อวันนี้ก็ หลอนกับอาร์ม อี พี สองนะฮะ ก็วันนี้มีแขกรับเชิญนะครับก็ชื่อว่าคุณปั๊บนะครับ คุณปั๊บเนี่ยจะมีอะไรมาเล่าเราไปฟังกันเลยครับ ฮัลโหลครับคุณปั๊บ
ครับว่าไงครับ
เอ่อวันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่าครับ
เป็น เรื่องต่างจังหวัดครับบ้านเพื่อนที่ต่างจังหวัดครับ
อ่าเล่าได้เลยครับ
เออเป็นบ้านคือเรื่องนี้ครับ ก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะเกิดขึ้นนะก็ ปัจจุบันครับก็ เริ่มเรื่องนะครับ
อ่าครับเริ่มได้เลยครับ
เริ่มได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ เรื่องมันเกิดขึ้น ผมไปบ้านเพื่อนต่างจังหวัดนะครับแต่ผมขอไม่บอกนะครับเพื่อนผมอยู่จังหวัดอะไรครับไม่บอก เรื่องนี้ครับเกิดขึ้นที่บ้านเพื่อนผมครับ ผมไปบ้านเพื่อนครับที่ต่างจังหวัด วันนั้นผมเป็นวันหยุดด้วยไงผมเลยไปบ้านเพื่อน ครับแล้วผมก็ครับ ไปบ้านเพื่อนแบบ ตอนนั้นแบบถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ รถติดนะครับ ไอ้ช่วงรถติดนะครับ ผมเผลอหลับนะครับ ก็คือผมฝัน ผมฝันว่ามี มีผู้หญิงนะครับมีผู้หญิงมาบอกว่าให้กลับบ้านตัวเองแต่มากลับไปบ้านเพื่อน เขาบอกให้กลับบ้านตัวเอง ห้ามมาบ้านเพื่อนนะครับ แต่ผมก็ แค่ฝันผมก็ไม่คิดอะไรมาก ผมก็ ไป บ้านนะครับไปบ้านเพื่อนต่อครับแล้วพอผมไปอะครับ ผมไปถึงอะ บ้านเพื่อนมันก็แบบปกติครับแบบไม่มีอะไรครับมีแบบทุกอย่างแบบมีอะไรแบบสะอาดสะอาดนะแต่พอเข้าไปอะมันจะมีอยู่ห้องหนึ่งอะครับ มันเป็นห้องแบบห้องแบบมียันสีแดงๆติดอยู่หน้าประตูครับนั่นแหละ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากผมคิดว่าเป็นห้องพระครับแต่มันไม่ใช่เลย แล้วพอแบบผมอาบน้ำอะไรเสร็จไปบ้านเพื่อนคุยอะไรกันเสร็จตรงตกดึกอะครับ คืนหนึ่งอะครับ ผมหลับแบบห้องเดียวกับเพื่อนนะครับ แล้วเคยแบบ คืนนั้นนะครับมันมีแบบเสียงคนเคาะประตูเสียงกรี๊ดออกมาจากห้องที่มียันครับ นั่นนะครับ ก็คือตอนนั้นผมกับเพื่อนแบบ เพื่อนผมมันไม่ได้อะไรเพื่อนผมมันบอกให้เงียบๆเพราะเพื่อนผมมันรู้อยู่แล้วมันเป็นบ้านมันนะครับตอนแรกผมก็แบบนอนไม่หลับกลางคืนผมหัวร้อนมากครับมันแบบอยากไปเคาะประตูห้องนั้นนะครับครับ แล้วก็ ตกมาคืนที่สองครับก็เป็นเหมือนเดิมครับ แม่งเสียงเคาะประตูครับเสียงแบบกรี๊ดผู้หญิงกรี๊ดอะไรไม่รู้ครับในห้องนั้นนะครับ แล้วผมสงสัยมากผมก็ไปถามแม่เพื่อนครับแม่เพื่อนมันบอกว่าห้องนั้นอ่ะ เป็นห้องพักครับ เป็นข้างพระใหญ่ๆครับ คือตอนนั้น ครับคืนที่สามครับนี่นะคืนคืนนี้ครับเจอครับ คืนนั้นครับผมนี่ นอนแต่ผมแยกนอนไงผมเลยแบบไปนอนอีกห้องห้องพ่อของเพื่อนผมอะครับ มันก็อยู่ติดติดกัน ก็คืนนั้นผมปวดเยี่ยวใช่ไหมครับปวดเยี่ยวเพราะแบบ ผมเลยเดินออกไปอ่ะ ผมเดินออกไปเยี่ยวครับ ครับแล้วมันก็มีแบบเสียงแบบคนเคาะประตูอ่ะแบบนั่นแหละเสียงเดิมครับออกมาจากห้องที่นี้ผมก็ทนไม่ไหวอะครับ ผมก็เลยเดินอะเข้าไปเปิดเคาะแบบดังๆว่าเฮ้ยใครอยู่ในนั้นวะ เนี่ยครับ ใครอยู่ในนั้นวะเนี่ยครับ แล้วทีนี้แบบ มันแบบเสียงมันก็หยุดใช่ไหมครับ ผมก็แบบดีใจครับเสียงมันหยุดไม่เป็นแบบเหมือนคนอยู่แต่มันไม่มีคนนะครับ ผมก็แบบไปดับ แต่คืนนั้นอ่ะผม เผลอตื่นมาตอนตีแบบ ตีสองตีสามได้ครับมันมีแบบ ตื่นมาเสร็จมันมีแบบความรู้สึกเหมือนอะไรอยู่ตรงขาผมครับ ผมเลยหันไปมองตรงขาผมเห็นนะครับผู้หญิงอ่ะ กำลังจะขึ้นคร่อมผม ผู้หญิงนะกำลังจะ ขึ้นคร่อมผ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 มอะครับ ผมตกใจมากครับผมเลย เนี่ย กรี๊ดสุดเสียงแบบ เฮ้ยใครเนี่ยอย่างเงี้ยครับผมตกใจ ครับ แล้ว ทีนี้เนี่ยพอเพื่อนพอแบบเพื่อนเข้ามาแบบตามไปไล่ตามไปไล่ผมลืมตาอีกทีก็ไม่เห็นแล้วนะครับ มันเป็นแค่แบบ มันแค่แบบไม่มีอะไรเลยครับว่างเปล่าครับ แล้วคืนนั้นอ่ะผมก็เลยแบบ อีกวันนึงผมก็รีบออกเช้าออกมาเลยครับออกมาแบบด้านนอก ออกมาเลยครับ ออกมาเลยแบบออกจากบ้านมาเลยครับผมกลัวครับ แล้วทีนี้ขากลับอ่ะแม่ง ขากลับอ่ะ ผมก็ก็เผลอหลับไปผมฝัน ฝันว่าผู้หญิงคนนั้นอ่ะ ปีนี้ผมก็นึกออกเลยผู้หญิงคนนั้นเองที่เขาบอกให้กลับ ก็คือคนเดียวกันที่แบบเข้าในฝันผมตอนแรกครับแล้วก็นั่นนะครับผมฝันแบบว่าเขามาบอกลาครับว่าเขาจะไปแล้วเหมือนแบบเขาไม่รู้จักผมมาก่อนแต่ผมไม่รู้จักเขาครับ เขาเป็นใครก็ไม่รู้ครับเรื่องทั้งหมดก็แค่นี้ครับ
เออน่าจะเป็น น่าจะเป็นผีอำหรือเปล่าฮะไม่แน่ใจแต
น่าจะใช่ครั่บน่าจะถูก
แต่ขอตั้งชื่อเรื่องนี้เป็นชื่อเรื่อง ยันต์สีเแดงนะฮะก็ เรื่องมันจบแค่นี้แต่
มีภาคต่อนะครับภาคต่อเดี๋ยวผมจะกลับไปเล่าที่บ้านนี้นึงครับเพิ่มเติม
โอเคครับมีภาคต่อนะฮะ ก็ อาจจะมี อี พี ต่อด้วยนะฮะ อาจจะมี อี พี สามต่อจากนี้ ต่อจากคลิปนี้ไปเลยก็ได้นะฮะก็
ครับ
ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะฮะอาจจะสั้นนิดนึงนะฮะแต่ก็หลอนพอสมควรอยู่นะฮะแต่ถ้าใครอยากไปชมแบบต่อเนื่องนะฮะกด replay เข้าไปได้เลยนะฮะ ขึ้นชื่อว่าหลอนกับอาร์มนะครับ ก็ กดเข้าไปได้เลยนะฮะ สำหรับใครที่อยากดูแบบต่อเนื่องนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูก็กดคอมเมนต์ว่าหลอนหรือไม่หลอนหรือ ก็สรุปให้ด้วยนะฮะว่า เรื่องนี้มันหลอนเพียงเท่าใด ก็ กับผมอาร์มเที่ยวชิมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ